มาทำโจทย์กันนะครับ โจทย์เสริม เกี่ยวกับ congruence นะ ข้อที่ 1 จงหาเศษจากการหาร 2กำลัง 98 ด้วย 33สิ่งแรกที่ต้องทำก่อนนะครับก็คือ เช็คครับว่า ฐานคือ 2 กับตัวหารคือ 33 หกมเท่ากับ หกมเท่ากับ 1 เขียนเชดสีเขียวอันเนื่องจาก หกมของ 2 กับ 33 เท่ากับ 1แล้วก็ฟรี ของ 33 เท่ากับเท่าไหร่ครับฟรีของ 33 เท่ากับ ก็เท่ากับ 3 คูณ 11 นะครับ ที่มันไม่ค่อยพอนะเอาขึ้นบรรทัดใหม่ดีกว่า เท่ากับ ก็มีสมบัติแยกคูณนะครับฟรี3คูณ ฟรี11นะครับเท่ากับ3ลบ1เท่ากับ11ลบ1 2คูณ10ได้20ก็โดย ทฤษฎีบท ออยเลอร์ก็จะได้ว่า อะไรครับ จะได้ว่า 2 ยกกำลังฟรี33นะทีนี้ก็คือ2ยกกำลัง20 congruent 1 mod 33 นั่นเองครับ ถ้าโจทย์เขาถามว่า2กำลัง20หารด้วย33เหลือเศษเท่าไหร่ก็ตอบ1นะง่ายๆนะครับสบายไป แต่ว่าโจทย์เขาไม่ได้ถาม2กำลัง20ครับ นี่98นะโจทย์ถาม98นี่ ตรงนี้20จาก2กำลัง20จะให้กลายเป็น2กำลัง98เราจำเป็นต้องยกกำลังเท่าไหร่ทั้งสองข้าง ที่เป็นจำนวนนับแน่นอนไม่มีนะครับก็เอาใกล้เคียงนะครับ เอาใกล้เคียง เอาสักเท่าไหร่ดีครับ ยกกำลัง5ก็ได้ แต่ว่ามันเกินไปหน่อยนึง ก็โอเคไม่ว่ากัน มันก็คือ2กำลัง100ใช่ไหมครับ ก็จะ congruent 1ยกกำลัง5ซึ่งมันก็คือ1นะครับ mod 33 2กำลัง100จะหารด้วย33เหลือเศษ1 ทีนี้ เขาถาม 98 นะครับ จะให้ทำไง ถาม 98 จาก 2 กำลัง 100 ให้เหลือ 2 ยกกำลัง 98 ก็ต้องเอาใครหารครับ ต้องเอา 2 กำลัง 2 หรือเอา 4 หารนะครับ ทีนี้เราจะเอา 4 หารได้ไหม ในทฤษฎีบทเขาใช้แบบนี้ครับ เขาใช้ว่า ถ้า AC congruent กับ BC mod n แล้ว ก็เอา C หารทั้งสองข้างอ่ะ มันก็จะเหลือ A congruent B mod ไอ้ตรงนี้สำคัญ มัน mod เศษ n ส่วน ตัวหารกับ n ครับ ตัวที่เอามาหารทั้งสองข้าง นี่ อย่างนี้ โอเคไหม หกมของ C กับ n สูตร ไม่ใช่สูตร มันก็สูตรนั่นแหละ <laughs> ทฤษฎีบท ทฤษฎีบท นี่นะ ทฤษฎีบทนะ พิสูจน์ได้ อยู่ในหนังสือนั่นแหละ การพิสูจน์ คือพูดแบบชาวบ้านก็คือเอา C หารทั้งสองข้างได้ นะครับ แต่มีเงื่อนไขครับ มันไม่เหมือนกับ เอา 20 ไปบวกทั้งสองข้าง อันนั้นบวกได้เลย เอา 15 คูณทั้งสองข้าง เอาคูณไปนะครับ อยากจะยกกำลัง 30 ทั้งสองข้างยกไป แต่พอจะหาร ดูหลายอย่าง ดูหลายอย่างครับ พอจะหารทั้งสองข้างนะครับ เช่นอยากจะเอา C มาหารทั้งสองข้างเนี่ย ต้องมั่นใจก่อนว่าพอนำ C มาหารทั้งสองข้างแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มอยู่ เท่านั้นยังไม่พอ mod n เนี่ยครับยังต้องถูกหารด้วยหกมของ C กับ n อีกทีนึงอีก นะ เพราะฉะนั้นครับ จากตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเอา 2 กำลัง 2 หรือว่าอยากจะเอา 4 หารทั้งสองข้าง ถามว่าทำได้ไหมณตอนนี้ทำได้ไหมครับ ฝั่งเนี้ยเอา 2 กำลัง 2 หาร ได้อยู่ได้ 2 กำลัง 98 ยังเป็นจำนวนเต็มอยู่ เอ้ยเอา 4 หารโทษทีเอา 4 หารปุ๊บยังได้ 2 กำลัง 98 ยังเป็นจำนวนเต็มอยู่ แต่พอ 4 มาหารฝั่งนี้เป็นไงครับ มันไม่ได้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน 1 ตัวนี้ก่อนครับ เปลี่ยน 1 เป็น บอกใบ้ให้ เปลี่ยน1เป็น ลบ32ครับใช่แล้วคราวนี้เอา4หารทั้งสองข้างทำได้แล้วครับ นะเอา4หารทั้งสองข้างได้ละปึ๊บ ทีนี้ครับในนี้ครับ มันจะต้องถูกหารด้วยหรมของ33กับ2นะครับ ซึ่งหรมของ33กับ2ได้เท่าไหร่ครับ ได้1ถูกหารได้1ก็33เหมือนเดิม นะครับ ครั้นจะตอบว่า2กำลัง98หารด้วย33หรือเศษลบ8ก็ มันก็เกินไปใช่ไหม เกินไปนิดหนึ่ง งั้นควรตอบว่าเท่าไหร่ดีครับ ตอบเท่าไหร่ดีครับ ก็ควรจะตอบว่า25ครับ นี่ สรุปอีกทีหนึ่งดังนั้น2ยกกำลัง98หารด้วย33ก็จะเหลือเศษ25ครับ จบ